อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่ ลงท่านได้เลย
ของจังหวัดแพร่นะครับคงไม่ต้องนำเรียนอะไรเลย เพราะว่าในภาวะน้ำท่วม 7 วันเนี่ยเจอกันสัก 5 วันครับ 2 วันที่ไม่ได้เจอคือสวนกันนิดเดียวนะครับท่านให้ความกรุณากับจังหวัดแพร่ของเรามาโดยตลอดผมดูปี 8 เดือนท่วมกัน 4 ครั้งนะครับ ปีที่แล้วก็ 3 ปีนี้มาอีก 1ครับท่านให้โอกาสกับทางจังหวัดแพร่ท่านสสมาโดยตลอดขออนุญาตได้กล่าวทักทายครับดร.อภัยวันนะครับที่เคารพยิ่งโดยเนื้องานเนื้อการนะครับน้องคนไหนน้องแพมครับไม่มีแต่คุยแต่โทรศัพท์ ปริมาณผลผลิต เราก็เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยจะมาเนี่ยคือมา เป็นการรูปแบบที่เป็นการเป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ทางเพื่อนข้าราชการของเราต่อไปครับท้ายที่สุดนะครับขอกราบเรียนท่านคณะทำงานทุกๆท่านที่มาจาก ส่วนกลางนะครับวันนี้ฟ้าฝนอากาศดีครับไม่ตกครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องย้ายโรงแรมไม่มีน้ำท่วมครับ ไม่มีน้ำท่วมครับนะครับรูปฝนฟ้าตัวต่อไปน่าจะมาเหนือตอนบนหรือจะเป็นอีสานขอบพระคุณท่านคณะทำงานทุกๆท่านขอบพระคุณท่านพี่ท่านสสวรวัฒน์ครับขอบพระคุณครับ ท่านใดจะกรุณาเป็น MC ต่อไปครับน้องแพมครับเรียนเชิญ
ที่ให้ท่านรอง ชัยสิทธิ์ได้มาดูแล นะครับในการประชุมของ คณะกรรมาธิการ การพาณิชย์ในวันนี้นะครับ จริงในของคณะกรรมาธิการการพาณิชย์เนี่ย เราตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมา ศึกษามาตรการนะครับในการส่งเสริม สินค้าเกษตร จริงศึกษาอยู่ หลายเรื่องนะครับที่แพร่เองหนักไปในเรื่องของการพัฒนาผลไม้คุณภาพสูง ซึ่งวันนี้ทาง สินอรชรนะครับ MD AS นะครับแล้วก็คุณ สุกัน S and F Syndicate นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย การ
ยกมือได้เลยนะคะ โอเคค่ะพอหลังจากที่เข้าไปเจอหน้าแรกแล้วทะเบียนทุกท่านสามารถกดตรงนั้นได้เลยค่ะ เจอ list เมนูไหมคะ หลังจากที่กดลงทะเบียนแล้วค่ะมันจะมีกดให้อนุญาตนะคะ
ช่วยดูด้วยนะคะ น้องๆอาจจะไม่ทัน
ให้เรากดเลือกเอา ตรงพันธุ์เช่นกันค่ะ ก็จะเป็นอัตโนมัติพื้นที่ปลูกอะค่ะเราจะต้องกรอกตัวเลขเข้าไป ซึ่งเขาจะซัมมาให้เลยค่ะว่าบอทก็จะเป็นอัตโนมัติเลือกลงมาค่ะ จะต้องเลื่อนลงมาจนถึงเกือบสุดท้ายอะค่ะ จะเป็นอบจแล้วก็เทศบาลเมืองค่ะ ก็จะมีรายชื่อเกษตรกรนะคะที่เข้ามาลงทะเบียนมาแล้วอะค่ะ มีใครบ้างนามสกุลอะไรชื่ออะไร แล้วก็ rich menu หน่วยงานอีกอันนึงก็จะเป็นสถาบันการศึกษากิจนะคะไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ในการให้ปุ๋ยให้ยาหรือว่าให้น้ำอะค่ะได้ตรงตาม ปฏิทินนวัตกรรม ของทางเกษตรกรค่ะ
ดูวิธีการทำงานร่วมกันนะครับ ตอนนี้ก็ให้ท่านรู้จักกันของทางพาณิชย์ของเกษตรก็เดี๋ยวจะคุยกันในรายละเอียดนะก็ที่ท่านจะใช้
รู้ว่าคุ้มกับเงินที่เราซื้อ และเหมาะสมกับเงินที่เราซื้อจริงไหม อาหารโดยเฉพาะยิ่งผลไม้เนี่ยนะครับผลไม้เองมันมีความ หลากหลายมากอ่อนไป ดังนั้นมาตรฐานของเราเนี่ยอาจจะต้องขอความกรุณาที่ว่าเราคงต้องพยายามเซตมาตรฐานของเราขึ้นมาใหม่ และวางตำแหน่งสินค้าของเราใหม่ขึ้นมา เพื่อให้โลกแล้วก็ตลาดผู้ซื้อซึ่งมีความต้องการอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาคือผู้ซื้อต้องการสินค้าที่แน่นอนและดีคำว่าดีหมายความว่าไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าเซตในกรอบกันในภายหลังนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังฟอร์มทีมนะครับเพื่อมาทำงานร่วมกันอยู่ครับ นะครับเราวางตำแหน่งสินค้าได้นะฮะ ลูกค้าเนี่ยพร้อมที่จะบริโภคมันจะไม่ใช่ สมมติเกิดเป็นอะไรเป็นส้มโอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นส้มโอทั่วๆไป แต่เป็นส้มโอมาตรฐาน